ครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมเพื่อนๆ ครับก็มาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องเล็กฟิชชิ่งยะลาและก็บ่าวเด็กใต้คนเดิมนะครับก็ ผมได้มาใส่เบ็ดไว้นะครับ เพื่อนๆเมื่อตอนเช้าเลยนะครับกับตอนใส่ก็คือไม่ได้ถ่ายทำคลิป นะครับ เพื่อนๆก็ใส่ก็เหยื่อ ปากหอยเชอรี่นะครับก็ใส่ไว้ทั้งหมด20 คัน นะครับเดี๋ยวเราก็ไปลุ้นกันเลยนะครับเพื่อนๆว่าจะได้ตัวจะหมานหรือเปล่านะครับก็ใส่ตอนกลางวันนะครับผมไปกันเลยครับผม
ไปลุ้นกันเลยครับสุดยอดเลยครับพี่หลาม
ไปครับ ลุ้นกันเลยนะครับเพื่อนๆ คันจมเลยครับ
คันเบ็ดจมครับผม
อุ้ยติดหรือเปล่าครับผม
มีตัวไหม
ไม่แน่ใจนะ
ดูครับทุกคนดูครับ คันแรกก็ได้ลุ้นแล้วครับ
น่าจะหลุดเล็กไปจริง
หลุดนะครับ
ไปดึงไปติดไม้ข้างล่างครับดูครับ
ไม่เป็นไรมันมีหลายคันครับ
โอ้ หลุดนะครับแบบนี้
มีหลายคันครับผม
หลุดนะครับแบบนี้ ครับเหยื่อปากหอยเชอรี่นะครับเพื่อนๆ
เอาครับไปลุ้นกันต่อเลยครับผม
ก็ลมแรงมากนะครับเพื่อนๆ
รู้สึกว่ามันลื่นเว้ยเดิน
ลื่นใช่ไหม ลุ้นกันเลยครับ มีลุ้นหรือเปล่าครับผมคันนี้ โอ้โหจมมิดอีกแล้วครับเพื่อนๆ
มาลุ้นกันเลยครับผม
โอ้เหยื่อหมดครับผม ดูครับ เหยื่อเหลือนิดเดียวเลยครับ กินนะครับแบบนี้
แห้วครับ เยอะกินนะครับคันนี้ทุกคน เพื่อนๆดูครับ โอเคครับ
โอเคครับ
ไปกันต่อเลยครับ
วันนี้พาเล็กฟิชชิ่งออกมาลุย น้ำเลยครับ
ดูน้ำครับ ปกติชอบอยู่บนบกครับ <laughs> มีตัวไหม
ไม่ได้ครับคันนี้
ไม่ได้ครับ
เหยื่อมีนะครับ
แห้วครับ
แล้วก็ไม่เป็นไรครับลุ้นกันต่อครับผม บรรยากาศครับเพื่อนๆ
บรรยากาศ
บรรยากาศดีมากเลยนะครับ
ในตอนเที่ยงครับ
ตอนเที่ยงทุ่ม
ดีว่าแดดไม่ออกครับ ถ้าแดดออกจะร้อนครับผม มาลุ้นกันต่อเลยครับผม
คันนี้ก็นิ่งครับเล็กฟิชชิ่ง
นิ่งครับ
อู้เหยื่อหมดครับผม นี่ครับเหยื่อหมดนะครับ เกลี้ยงเลยครับ
เกลี้ยงเลย กินนะครับหมายนี้กินครับผม
ไปต่อเลยครับ
ไปกันต่อเลย ครับเพื่อนๆก็ดูเด็กเล่นว่าวนะครับ ว่าวขึ้นไปแล้วครับผม
ก็หมายนี้
ว่าววงเดือน
ว่าวงเดือนไหมครับเล็กฟิชชิ่ง
ว่าววงเดือนครับ
ก็หมายนี้ไม่ได้นะครับเพื่อนๆ8คันเดี๋ยวก็ไปลุ้นกันอีกหมายนึงนะครับผมอีก12คันนะครับ ดูเด็กเล่นว่าวไปก่อนครับ
นูว่าวครับว่าว ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆ
มาลุ้นกันต่อเลยครับ
หมายนี้ก็12คันนะครับ
ใช่ครับผม
จะมีตัว หรือไม่มีตัวเดี๋ยวมาลุ้นกันครับทุกคน
มันก็ไม่แน่นะครับ
ใช่ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าว
ครับเล็กฟิชชิ่งดอกหญ้า
ดอกหญ้าครับ
เอาไว้ที่ร้านไหม
ก็สวยดีอะดอกหญ้าธรรมชาติครับ
<laughs> สวยครับ ธรรมชาติ
อุ้ย
อ่ะมาลุ้นกันเลยครับเพื่อนๆ โอ้หมายนี้ใส่ไว้ ในน้ำเลยครับเพื่อนๆ มีลุ้นหรือเปล่าครับผม
อุ้ยลึกจังน้ำ
มีไหม อุ้ยคันนี้จมเลยเล็กไม่จริง
คันเบ็ดจมครับทุกคน มีลุ้นครับมีลุ้นครับ
ย่า
น้ำลึกจัง มีตัวไหม
โอ้โหน่าว่าหลุดไปแล้วเล็กไม่จริง
หลุดเหรอ
ปลาไปนั่นปักตบ
โอ้โหเสียดายครับ
โอ้โห ได้นะครับ โอ้ย ข้างในนี้อีก2คันครับเพื่อนๆ น้ำนะครับ
ขาพันไม่พันอะไรวะ มีไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีครับ ผมว่าคันนู้นมีตัวไหมเหมือนคันเบ็ดโยกโยกอยู่
ไหน คันนี้เหรอ
ใช่ใช่
นิ่งครับเล็กฟิชชิ่ง
น้ำลึกจังเลย
ปลาเยอะนะหมายนี้
โอ้โห
ปลาสลิด เยอะ
แห้วครับ ไม่มีตัวครับผม ครับไปลุ้นกันต่อเลยครับ
อุ้ยนิ่งครับคันนี้
ฮะ
นิ่งครับ
นี่ครับ เหยื่อมีครับผม
จะโดนหรือเปล่า
น้ำลึกจังเลยครับผม อุ้ยสายเบ็ดตึงแล้วนะ
อุ้ย
ไม่มี
ลากไปแล้ว ไม่ติดครับเพื่อนๆ คันนี้ก็นิ่งนะครับ
มีไหม
ไม่ติดครับ
แห้วครับ
ดูท่าทางน่าจะแห้วแล้วครับเล็กฟิชชิ่งจะหมดแล้วครับตอนนี้
เหลือไม่กี่คันแล้วครับ
อุ้ยสายตึง
สายตึงครับทุกคน มีลุ้นครับมีลุ้นครับ มีตัวไหม
อ้ยาไม่ติดครับ
ไม่ติดครับผม เอาครับทุกคน คันสุดท้ายแล้วครับ คันเป็ดจมหายไปเลยครับ
หุ้ย
มีไหม มีลุ้นครับมีลุ้นครับ
ยาน่าว่าหลุดไปแล้วเล็กฟิชชิ่ง
หลุดอีกแล้วครับ
ติดหญ้า
แห้วครับผม ไปเลยครับ
แห้ว <coughs> เพื่อนๆครับ
มีได้กับไม่ได้ครับ
ติดหญ้าครับ
โอ้โห
เสียดายครับผม
รอบหน้าเอาใหม่ครับรอบหน้าเอาใหม่ มีให้เพื่อนๆลุ้นตลอดครับ
รอบหน้า ใช่ครับ เดี๋ยวรอบหน้าพาเล็กฟิชชิ่งมาแก้มือใหม่นะครับเพื่อนๆวันนี้พาเล็กฟิชชิ่งออกมา survey หมายก่อนนะครับ
<laughs> ซื้อรองเท้าบูทใหม่เลยครับผม
มา survey ใช่ครับ
ประเดิมรองเท้าบูทด้วย เป็นชุดเลยเป็นกางเกงรองเท้าบูท
ก็ใส่ล
ราคา390กว่าบาท
งน้ำสบายเลยครับเล็กเล็กฟิชชิ่ง
รวมค่าส่งแล้วก็
เท่าไหร่ครับ
400นิดๆก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกัน โอเคครับผม
ครับผมเพื่อนๆก็ สำหรับใส่เบ็ดตอนกลางวันวันนี้นะครับกับเหยื่อปากหอยเชอรี่นะครับก็มีลุ้นนะครับ เพื่อนๆก็ที่ว่าหลุดไปก็ผมว่าน่าจะประมาณ 3-4 คันนะครับก็เสียดายมากเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวรอบหน้านะครับเดี๋ยวจะพาเล็กฟิชชิ่งยะลา
ครับ
แก้มือใหม่
แก้มือใหม่
ใช่ครับเดี๋ยวรอบหน้าก็คือจะใส่ทั้งกลางวันแล้วก็ทิ้งไว้กลางคืนแล้วก็ค่อยลุ้นกันตอนเช้าเลยนะครับ เพื่อนๆผมว่ารับรองนะครับรอบหน้าได้ตัวแน่นอนครับผมแต่ว่าวันนี้ก็คือ เหมือนที่บอกเพื่อนๆนะครับก็คือพาเล็กฟิชชิ่งออกมา survey หมายก่อนนะครับก็ลงน้ำเป็นครั้งแรกนะครับกับรองเท้าบูทนะครับเพื่อนๆ
ซื้อมาใหม่เลยครับ
ซื้อมาใหม่เลยครับ
300กว่าบาท
ใช่ครับ
รวมค่าส่งก็400นิดๆผมก็จำไม่ได้แล้วกัน
ก็คือใส่ลุยน้ำสบายเลยครับก็คือ
ครับ วันนี้ก็เหงื่อแตกเลยผม
<laughs> เป็นรองเท้าบูทยาวใช่ไหมครับเล็กเล็กฟิชชิ่ง
ใช่
เป็นกางเกงเลย
เป็นกางเกงเป็นชุดเป็นชุดเลย
ใช่ครับ เพื่อนๆก็ใส่ลุยน้ำใส่ลงหาปลา ทงเบ็ดแล้วก็ดักไซนี้สบายเลยครับ เพื่อนๆ
ก็รู้สึกตื่นเต้นดีอะ มาลุยในน้ำลึก น้ำเย็นด้วย
ก็ ใช่ครับเพื่อนๆก็ถือว่า ก็ให้เพื่อนๆได้ลุ้นกัน นะครับ วันนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆฝากกดไลค์
กดกระดิ่งกิ้งกิ้ง
ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาผมอัปโหลดลงคลิปก็จะได้รับชมคลิปก่อนใครนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆ นะครับทุกท่านนะครับที่ว่าเข้ามาติดตามรับชมช่องเล็กฟิชชิ่งยะลาและก็ช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมด้วยนะครับตอนนี้ช่องเล็กฟิชชิ่งยะลาก็ ใกล้ ถึงครึ่งทางเลยครับ
ก็ตอนนี้ก็ 687
เพื่อนๆก็ยอด sub ก็เกือบจะ700แล้วครับเพื่อนๆก็เข้ามาติดตามกันรับชมกันเรื่อยๆนะครับก็เป็นกำลังใจให้ด้วย นะครับผมก็จะทำคลิปแนวที่ว่าหาอยู่หากินแล้วก็บางทีก็บางคลิปอาจจะตลกขำขันนะครับให้เพื่อนๆได้ชมกันก็เพื่อนๆก็ยังคิดถึง
ครับใช่ เชิมกองกอย
เจิมกองกอยครับผมก็วันนี้ไม่ว่างนะครับก็เดี๋ยวคลิปหน้าถ้าว่าว่างก็เดี๋ยวจะพามาแจมด้วยนะครับก็ลากันก่อนครับผมเพื่อนๆ
เดี๋ยว สวัส
สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ
ดีครับผม บ๊ายบายครับ